สา รัชังสาเสนังสะพันธุง นา
ยิกพาน ขอจงเสวย แต่
สทา ราคตุ ติ อริตวานเมตังสเม
พอเดินไปนี่น้ำเท่านั้นแหละ เจิมเลยงงมาก
สุดแขนเลยนะครับใครจะรวยมากรวยน้อยอยู่ตรงนี้นะครับพร้อมแล้วนะฮะ1 2 3ใช้ สำเร็จทุกประการครับตอนนี้ขอเชิญประธานที่มาครับรับดอกไม้เจ้าหน้าที่ครับแจกพวงมาลัยให้เด็กๆ
เชิญมาเนี่ยเลข 17
มาจากอะไรคะมาจาก
เป็นเลขที่เลขประจำองค์เลยนะครับของวัด สระสี่มุมออกมาเลขนี้เลยครับประเด็นสำคัญก็คือว่ามีองค์หนึ่งที่พราหมณ์เชนเนี่ยที่ประกอบพิธีนะครับเชิญมา แล้วเป็นเลขเดียวกันด้วย พอดีเลยบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
สลับไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ต้องสลับเลยครับไม่ต้องสลับเลย
อย่างนี้ลอตเตอรี่ก็อั้นน่ะดิคะ
เอางั้นตัดออกเลยช็อตนี้ตัดออกเลยไม่ได้แล้ว
พี่เกดเชื่อไหมคะเรื่องไอ้ไข่เนี่ย
ต้องบอกว่าจริงๆได้ยินชื่อเสียงของไอ้ไข่มานานมากนะครับแล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มีโอกาสได้มาร่วมพิธีบวงสรวงวันนี้ต้องบอกว่าผมในฐานะตัวแทนคณะศิษย์วัดทุ่งเศรษฐีแล้วกันครับผมก็ต้องขอบคุณครับพี่กายมากๆครับที่ได้นำพาไอ้ไข่มาสู่วัดของเรานะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ทำให้ญาติโยมเนี่ยมีที่สักการะบูชาไอ้ไข่ครับผมครับ
มีความศรัทธาขนาดไหน
ผมพี่กายเล่าประสบการณ์ไอ้ไข่ให้ฟัง
คือเราไปไหว้มาเนาะที่วัดเจดีย์นะครับแล้วก็วัด สระสี่มุมด้วย แล้วก็ไปอธิษฐานนั่นแหละแล้วเผอิญว่า วันสองวันเนี่ยเงินล้านมากองตรงหน้าโดยที่เราไม่ได้คาดคิดเลย
มาจากอะไรคะ
ได้มาจากลูกค้าอยู่ก็แบบว่าได้มา ทุกคนจ่ายมาคนละ 100,000 บาท 21 คน ก็เลยว่าอัญเชิญมาดีกว่าแล้วก็ร่วมกับเพื่อนๆนะครับใน Facebook เนี่ย ร่วมกันอัญเชิญมานะครับแล้วก็คนที่ได้ไปทำบุญร่วมกันมาก็มีข่าวดีเรื่องงานอะไรกันเยอะมากเพราะงั้นเราก็มาถวายเถอะแต่จริงๆไม่ได้จะมาวัดนี้นะ
ต้องบอกว่าเห็นบอกว่าเสี่ยงทาย
ด้วย
ใช่ไหมฮะ
เสี่ยงทายด้วย มันมี3วัดที่เข้าเกณฑ์นะครับแล้วก็ วัดทุ่งเศรษฐีเนี่ยเป็นวัดสุดท้ายเลยวัดที่4วัดแรกหลุดวัดที่2หลุดวัดที่3หลุดมีเหตุหลุดหมดเลยครับแล้วก็จนมาวัดที่4เสี่ยงทายก็ได้ตัวเฟโอนะเป็นสัญลักษณ์เรื่องการพยากรณ์พอดีผมเป็นหมอดูด้วยไง ก็เลยเสี่ยงทายมาเป็นรูนที่เกี่ยวกับโชคลาภความวาสนาแล้วก็เงินทอง ก็เลยต้องมาวัดนี้แล้วแหละถ้าอย่างนั้น แล้วชื่อวัดก็คือทุ่งเศรษฐีด้วย
ครับ
แล้วพอเอิญเลิกที่ได้ในวันนี้เป็นเลิกเกี่ยวกับการไหว้แล้วขอแล้วได้รับ มันทุกอย่างมันเป็นอะไรที่แบบว่าบังเอิญแล้วก็ลงตัวหมดเลย คนที่มาในที่เนี่ยก็คือว่าน่าจะมีโชคทุกคนนะครับ
ขอให้มีโชคทุกคนนะ
ครับสาธุเลย
ครับ
ได้ไปถึง
ยังไม่เคยมีโอกาสไปถึงนครเลย ไม่เคยไปถึงสิชลเลยครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วนะครับแต่แล้วก็และผมเองเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดนมานานแล้วเหมือนกันหลายปีแล้วเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นก็ถือเป็นเรื่องน่ายินดีนะครับที่วัดทุ่งเศรษฐีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นนะครับต้องขอบคุณครับหมอกายอย่างที่บอกแล้วก็ขอบคุณสาธุชนทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วมงานบุญในวันนี้ครับ
ก็เชิญชวนมา
เชิญชวนมา
อยากให้คนที่ไม่ได้มีโอกาสไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้มาไหว้ที่กรุงเทพกันง่ายๆสะดวกสะดวกนะครับแล้วก็โชคลาภก็มาถึงกรุงเทพแล้วนะครับอยากเชิญชวนทุกคนมาขอพรกันนะครับผมขอได้ไหว้รับครับ
สาธุ
พี่เกดคนเดียวก่อน
เฮงรวยๆเชิญครับขอบคุณครับพี่กาย
ขอบคุณพี่กายครับ
มันต่างกันเลยครับ
มันเลขครับผมเลขก่อนนะครับ ต่อไปอาจจะมีราคานะครับให้เก็บไว้ดีๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแจกเฉพาะสื่อมวลชนก่อนนะครับ
พระรักษา อยู่ในวัดทุ่งเศรษฐีแห่งนี้ ข้าพเจ้า